คำคมโดนๆ ก้าวแรกคือสิ่งที่สำคัญ ก้าวต่อไปสำคัญไม่แพ้กัน คนขี้อายที่ไม่กล้าถาม จะกลายเป็นคนไม่รู้ไปตลอด คนที่ทำได้มักจะเริ่มจากการได้ทำ ความไม่รู้จะทำให้เราสมองกลวง ส่วนความรู้จะทำให้เราฉลาดและมั่นใจมากขึ้น ความรู้มีอยู่ทุกช่วงเวลาของชีวิต ความสุขบางครั้งก็ต้องไขว่คว้า แต่บางครั้งก็เกิดขึ้นมาขณะที่เรานั่งเฉยๆ คำตอบที่ดีมักทำให้คนฉลาดขึ้นเสมอ วิถีของคนที่ทำได้ คือลงมือทำ หากเลือกสนามรบที่ไม่มีทางชนะ เราจะชนะได้อย่างไร อยากได้สิ่งใด จงลงมือทำสิ่งนั้น ขอขอบคุณที่รับชม